ไปไหนมาครับ
ไปเซเว่นมาครับ
อะไรไม่ได้ยินเลย
ไปเซเว่นมาครับ
อุ้ยปากเลอะอะไรอ่ะ
ไอศครีมครับ
เนี่ย เช็ดออกหน่อยสิ ไปทำอะไรมา
ไปซื้อไอศครีมมาครับแล้วก็ Rocket Launcher
<gasps> มันเป็นยังไงขอดูหน่อย
นี่ครับมาตรงนี้
ไหนเปิดให้ดูหน่อยสิไหนโชว์หน่อยสิ เฮ้ยข้างในมันเป็นอะไรเนี่ยคุณ
มันเป็นไอศครีมที่ปูสั่งมา
ไอศครีมเหรอ แล้วรู้สึกยังไงบ้างตอนเนี้ย
ดีใจอีก
happy ไหมครับ
happy birthday
เอากินดีๆนี่พูครับเช็ดตรงนี้นิดนึงเช็ดตรงนี้นิดนึงคนเก่ง ยามี ให้กี่คะแนน
100 เต็มเลย
ได้ช้อนด้วยเหรอ
ได้ วันนี้แบบเซ็ตรถอะหมดแล้ว
ไม่ได้ยินเลย
แบบรถอวกาศจะหมดแล้วไม่มีแล้ว
อืม อืม
มันเป็นอันนี้
แล้วเอาอะไรมา
ใช่เหมือนกับของบิ๊กซี ที่เป็น
อืม
ที่ใส่น้ำแทนอะ
ครับ
ใช่ที่ใส่น้ำมีคนซื้อไปอันนึงเหมือนกัน เป็นรูปสิงโตใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ
อ้าวนั่งให้เรียบร้อยนั่งกินให้เรียบร้อย
ตอนนี้ รถหมดไปแล้ว
พีพี
แต่จะบอกนะอันเนี้ยใส่ได้สองไอศครีมเนี่ยตรงเนี้ยแล้วก็ตรงเนี้ยเป็นรูโบ
พีพี
เห็นไหม
กินของหวานกันดีกว่า
พีพี พีพีเขาก็อยากกินด้วยอะปู
ที่หลังอ่ะเอามา
ขอเมนูเพิ่มเลย
ใส่อันนั้นได้
มาขนม